อ่ะคราวนี้มาดูความไวของโวลต์มิเตอร์นะครับ ความไวนะครับมาเราใช้ตัว S นะครับแทนความไวของโวลต์มิเตอร์ ซึ่งความไวของโวลต์มิเตอร์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่ง ส่วน I เต็มสเกลนะครับกระแสที่ไหลเข้าทั้งหมดนะครับเป็นกระแสเต็มสเกลคราวนี้เเราจะมาดูว่าไอ้ความไวนี้มีหน่วยเป็นอะไรนะครับโดยการแทนค่าไอ้ I ด้วยกฎของโอห์มลงไป มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน I เท่ากับ U ส่วน R ถูกไหมครับ เป็น R ของมิเตอร์นะครับ แล้วก็ U ก็เป็น U ของย่านวัดทั้งหมดเลยนะครับ U ของย่านวัดนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นหารเศษส่วน เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับจากเครื่องหมาย หารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็กลับจากเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้น S นะครับ S ตัวนี้นะก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ อาร์ เอ็ม R ของมิเตอร์นะครับ R ของมิเตอร์นะครับ อาร์ ที ล่ะครับ หารด้วย แรงดันของย่านวัดนะครับ แรงดันของย่านวัด มันก็คือ ยู ที นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า R เนี่ยมันมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ แล้วก็แรงดันมีหน่วยเป็นโวลต์ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้ความไวตัวเนี้ยจึงมีหน่วยเป็นโอห์มต่อโวลต์นะครับ